ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับเกษตรกรคือพี่วัฒนาและก็ ผู้นำสมาชิกของเรานะครับคุณสมยงสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับท่านมิสเตอร์ครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวถามพี่วัฒนานิดนึงว่าพื้นที่การปลูกยางพาราของพี่มีทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่แล้วต้นยางประมาณกี่ต้นครับพี่
พันสามร้อยห้าสิบต้น
พันสามร้อยห้าสิบต้นพันธุ์ที่ใช้ปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรฮะ
พันหกร้อย
พันหกร้อย อ่าแล้ว ก่อนหน้านี้พี่วัฒนาดูแลสวนยางยังไงบ้างครับ
ใช้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ ใช้ยา ฉีด
อืม ครับแล้วกระสอบประมาณเท่าไหร่ฮะราคา
ประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่สิบกระสอบนี่ก็โอ้หลายตังค์สี่หมื่น
สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นกว่าบาทครับ
กว่าครับ
อ๋อแล้วเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนตอนกรีดยางนี่มันเดือนหนึ่งเอาออกสองครั้งครับ
อือฮึ
สิบห้าวันครั้งหนึ่งเอาอีกทีหนึ่ง
ครับสิบสิบห้าวันครั้งหนึ่งนี่น้ำหนักประมาณกี่กิโลครับพี่
สิบห้าวันน้ำหนักก็ประมาณสองร้อยกิโล
จากต้นยางพันสามร้อยกว่าต้นน้ำหนักได้แค่ สองร้อยกิโล
ครับ
โอ้โหถือ
มันมันยางไม่ออก
แล้วราคาเท่าไหร่ฮะเวลาไปขาย
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
กิโลละสามสิบ
กิโลละสามสิบบาทนั่นก็แสดงว่า ไม่คุ้มกับที่เราเสียค่าใช้จ่ายไป
ครับ
ทางพี่สมยงเองได้แนะนำพี่วัฒนายังไงบ้างครับเกี่ยวกับการใช้ วานน้ำเงินไคโตซาน
ก็ตอนแรกๆนะครับที่มาแนะนำพี่เขาใช้เขาก็
ครับ
เขาไม่เชื่อหรอก
แล้วฮะ
นะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรใช่ไหมล่ะแค่ว่าว่าเอ้ย
ครับ
มันจะเหมือนปุ๋ยเคมีเหรอ
อ่าฮะ
เออมันจะมีผลการตอบสนองที่ดีเหรอผมก็ว่าก็ลองใช้ดูนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าใช้ยังไงก็คือมันเป็นพวกชีวภาพ
ครับ
ที่เราลงทุนกันทำชีวภาพก็คือมันก็ไม่มีผลที่ว่าจะตอบสนองเราได้มากไปกว่านี้
อ่าฮะ
ก็มาแนะนำเขาหลายเรื่องนะครับพูดคุยกันอยู่ตั้งนานกว่าที่เขาจะตัดสินใจได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ผมก็เลยว่าเออถ้ายังไงก็ลองลองเอาไปใช้ดูก่อน
ครับ
ในราคาต้นทุนดูก่อนนะครับที่ผมมานำเสนอให้ว่าเอาราคาต้นทุนที่ว่าผมซื้อมาใช้แล้วเนี่ยมันยังเหลือ
อ๋อ ครับ
นะครับมาแนะนำให้พี่เขาใช้
อ่าฮะ
เขาก็ได้นำเอาไปใช้ใช้อยู่ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้เขาก็โทรมาหาว่าเออ มันดีขึ้น
ครับ
ผมขอสมัครซื้อในราคาต้นทุนได้ไหมนะครับเนี่ย
อืม อ่าฮะ ครับแล้วพี่พัฒนา ได้ใช้ในส่วนของวานน้ำเงินไคโตซานเนี่ยอัตราส่วนผสมเป็นยังไงบ้างครับ
คือใช้ตามไอ้คุณสมยงที่มาแนะนำ
ไคโตซานครับ
ครับ
ใช้ สิบห้าซีซี
สิบห้าซีซี
ต่อ ครับต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
แล้วก็บวกตัวนี้ด้วย
แล้วก็บวก บวกไอ
คีเลตพาร์ทนะครับที่มาแนะน
อาหาร อาหารเสริมกิเลสพัด
ครับ
ำ
สามสิบเอ้สามสิบซีซี
ครับ
สามสิบซีซีต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ฉีดพ่น
แล้วฉีดพ่นตอนไหนฮะ ตอนตอนตอนช่วงไหน
ตอนช่วงเช้าครับ
ตอนช่วงเช้าอย่างเดียวพี่ใช้นานไหมกว่าที่จะเห็นผล
ครับ ประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนครับ
อ๋อ แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงฮะ
เป็นที่น่าพอใจเพราะว่ายางเริ่มออก จาก สองร้อยกิโล มันก็ขยับขึ้นมาเป็นสามร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็สิบห้า สิบห้าวันก็ออกห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโล
ครับ
จากปกติสองร้อยตอนนี้เป็นห้าร้อยกิโลแล้ว
ครับ ครับ
แล้วสภาพดินนะฮะเป็นยังไงฮะ
สภาพดิน มันมีไส้เดือนมีอะไรขึ้นไอ้
ครับ
ต้นหญ้านี่เขียว
อืม ก็คือสภาพของดินนี่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
เปลี่ยนแปลง ครับใบยางก็เขียวไม่มีจุดด่าง
อืม ใบยางก็จะเขียวเข้มถือว่าสมบูรณ์
ครับ
ก็
หน้ายางก็นิ่ม
หน้ายางก็นิ่ม เวลากรีดง่าย
กรีดง่ายครับ
อ๋อ น้ำยางไหลดี
น้ำยางข้นไม่มันมัน เป็นก้อนไม่ไม่ ไม่ยุบ
อืม แล้วตอนนี้ใช้มานานหรือยังครับ
ใช้มาประมาณสองเดือนแต่
ครับ
คิดว่าจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับ แล้วทางพี่สมยงล่ะฮะ เห็นเกษตรกรมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น รู้สึกยังไงบ้างพี่
ดีใจครับ
อืม
ตอนแรกๆก็ดีใจที่ว่าในส่วนหนึ่งดีใจที่ว่าเออเราไปแนะนำให้ พี่เขาใช้ตัวเนี้ย
ครับ
เขาใช้แล้วเขาได้ผลนี่คือใน ในส่วนหนึ่งในในใจเราว่าเออเราดีใจและภูมิใจนะครับ
อ่า
ดีใจและภูมิใจมากๆที่ว่าเกษตรกรใช้ได้ผลเหมือนตัวเราที่ว่าเราใช้แล้วเราไปแนะนำเขาบอกต่อเขานะครับเขาได้ผลออกมาในระดับนี้
ครับ ครับ ครับ
น้ำยางเขาก็เพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม
ความภูมิใจและดีใจในจุดนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับ
อืม ครับ
และตอนนี้ก็เดินหน้าหาเกษตรกร
ครับผม
ไปเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้
อืม ครับผม
นะครับ
อยากจะให้ทางพี่วัฒนาฝากอะไรกับเกษตรกรท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งครับ
อยากจะให้เกษตรกรที่มีปัญหาอย่างกับผมหันมาใช้ไอ้ผลิตภัณฑ์ว่านน้ำเงิน
ครับ
ที่ที่ทำให้ผมมีรายได้เพิ่ม
อืม
ทำให้ครอบครัว มีรายได้
กลับเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ
กลับเข้ามา ครับ
อืม แล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นขนาดนี้
ผลผลิตเพิ่ม
ครับ
ฝากบอกเกษตรกรทุกคนให้หันมาใช้ ผลิตภัณฑ์ด้วยครับ
ครับผม และก็ช่วงนี้ อ่า ทราบว่าพี่สมยงมีของที่ระลึกจะมอบให้พี่วัฒนาด้วย
ครับ
เชิญมอบได้เลยครับ
ก็ ขอมอบ ธาตุอาหารเสริมนะครับของวานน้ำเงินให้ขวดหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ มูเวลไคโตซานนี่ครับอีกขวดหนึ่งนะครับ
ครับ
ฝากเอาไว้ให้ไป ใช้
เอาไปใช้ในสวนยางพาราและจะได้มีผลผลิต
นะครับ ในสวนยางพารา ครับ
เพิ่มขึ้นอีก เยอะๆนะฮะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องอาบอกว่าขอบพระคุณพี่วัฒนาแสงสว่างที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์วานน้ำเงินไคโตซานกับสวนยางพาราของพี่เขาขอบพระคุณมากครับ
ครับ
โอ้พี่ สุดยอดเลยเนาะสวนยางที่นี่
ครับก็นี่คือสวนยางของ ทีมงานลูกค้านะครับที่มาแนะนำแต่ก่อนก็ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
ใบยางมันจะด่างๆนะครับใบยางมันจะเป็นจุดเป็นจุดต้นยางมันจะเป็นโรคราแตกนะครับ
อืม ครับ อื ม
มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ
ครับ
พอมาแนะนำพี่เขาแล้วนะครับที่เขาได้ใช้ตามที่เราแนะนำว่าฉีดพ่นทางต้นและทางดิน
อ่า อืม
นะครับ สิ่งที่ตามมาที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ใบยางจะหนาร่มรื่นนะครับเขียวมันเข้ม
อืมวิธีการทำสวนยางนี่ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะพี่นะ
มันไม่ยากครับ
อืม
แต่ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลด้วยบางคนบอกว่าปลูกยางลงไปแล้วเออใส่ปุ๋ยปีละครั้งสองครั้งไม่ค่อยสนใจดูแลนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่ตามมาก็คือยางพอยางมันเป็นโรคนะครับ
อืม
พอยางมันเป็นโรคติดจากต้นหนึ่งไปหาอีกต้นหนึ่ง
ครับ
เวลาเรากรีดต้นนี้มันเป็นโรคแล้วก็กรีดไปเรื่อยๆมันก็ติดต่อกันไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อืม อืมอืม
ก็ไม่รู้วิธีจะแก้กันนะครับ
ครับ
ผมก็พยายามที่ว่าเออทำอย่างไรเนาะเราก็อยากจะหนีจากจุดนั้นนะครับ
อืม
ก็ได้มาเห็นนี่แหละครับ
ครับ
วานน้ำเงินน่ะ
อืม
ผมได้นำเอามาใช้นะครับได้นำเอามาใช้เนี่ยมาทาหน้าด้วยผสมดินแดงทาหน้ายาง
อืม
แล้วก็ฉีดพ่นด้วย
ครับ
หนึ่งสิ่งที่ตามมาคือราเส้นดำไม่มีนะครับ
อืม
หน้ายางที่มันตายนึ่งน่ะ คือมันไม่เห็นแล้วตอนตอนนี้นะครับ
อืม
แล้วลูกค้าที่มาแนะนำเนี่ยทุกคนก็บอกว่า ดีขึ้นมาหมดทุกคน
ครับ
นะครับอาจจะว่ายังไม่เต็มร้อย
อืม
นะครับก็เพิ่งจะเริ่มใช้
ครับ
นะครับเพิ่งจะเริ่มใช้แต่ยังไม่เต็มร้อยแต่คิดว่าในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่าวานน้ำเงินเนี่ย จะเป็นสินค้าการเกษตรที่ ในประเทศหรือทั่วโลกนะครับ
ครับ
จะต้องตะลึงและยอมรับกับวานน้ำเงินแน่นอนนะครับ
อืม โอ้โหเห็นพี่มั่นใจใน สินค้าคุณภาพสินค้าแบบนี้แล้วเรื่องของแผนการตลาดเป็นไงบ้างครับ
แผนการตลาดนะครับ พอผมใช้ดีแล้วนะครับคนที่มาแนะนำผมว่า คุณสมยงทำไมคุณไม่ลองทำการตลาดดูบ้างล่ะ
อืม อืม
ผมก็ว่าทำอย่างไรล่ะพี่อ้าวก็อย่างที่คุณไปแนะนำเขานะง่ายไหม
ครับ
ผมก็บอกว่าเออแนะนำให้เขาใช้สินค้ามันก็ง่าย
ครับ
พี่เขาก็บอกว่าคนที่มาแนะนำเขาว่า แผนการตลาดก็ยิ่งง่ายด้วยเออ
อืม
ผมก็เออง่ายยังไงล่ะครับเขาก็เรียกผมเข้าบริษัท
ครับ
ผมก็ไปประชุมทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ครับ
พอเริ่มว่าเออเห็นแผนการตลาดมันก็ทำง่ายนะครับ
ครับ
แค่ว่าสมัครหนึ่งรหัส ตอนนั้นก็โปรโมชั่นที่ผมทำนะครับก็คือ สองพัน กว่าบาทเอง
ครับ
สองพัน กว่าบาททีเนี้ยเขาก็บอกว่าทำซ้ายขวา
อืม
ทำซ้ายขวาแค่นั้นเองไม่ต้องรักษายอดด้วย
อืม แน่คุณผู้ชมคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าแผนการตลาดที่พี่สมยงบอกว่าง่ายขนาดนี้ จะง่ายแบบไหนไปชมกันเลยครับ